มาเพื่อนๆ เชอร์รี่ที่ยายเก็บมาวันนี้ ยายจะหมักเหล้ากับทำไวน์ ไวน์เชอร์รี่นะคะ เอาสูตรที่เขาทำไวน์ไอ้นั่นน่ะ ไวน์อะไรนะ ลูกหม่อน แต่ว่าแต่ละคนเขาก็ทำไม่เหมือนกัน บางคนผลไม้ 1 ลิตรใส่น้ำ 4 ลิตร บางคนผลไม้ 1 ลิตรใส่น้ำลิตรครึ่ง ยายก็จะกะเอาของยายเอง มะม่วงหาวมะนาวโห่ เขาทำไวน์เขาใส่น้ำ 4 ลิตร แต่ไอ้นี่ยายไม่เคยเห็น อันนี้ยายจะเอาปานกลาง ว่าจะเอาสัก 2 ลิตร มะม่วงหาวมะนาวโห่แสดงว่ามันเปรี้ยว เขาก็เลยใส่เยอะหรือเปล่า คิดเอาเองนะ ดูก่อน ยายไม่มีโหล โหลเล็ก เดี๋ยวล้างก่อน ยายจะดองเหล้ากับหมักไวน์ดู เสร็จแล้วหมักเหล้า หมักเหล้าง่าย ผลไม้โลหนึ่ง น้ำตาล 3 ขีด เหล้า 1 ขวด หมักไว้เดือนหนึ่ง แค่นี้แหละ ปิดฝาไม่ต้องสนิทนะคะ นี่ ทีนี้ก็จะทำไวน์ ไวน์จะไอ้นั่นหน่อย หมักเป็นเดือนเนาะ อันนี้ปีนี้ไม่ได้ทำเยอะ ทำเชอร์รี่ เอ้ย ทำสตรอเบอรี่ไปโหลหนึ่ง แล้วก็ทำไอ้นี่ไปโหลหนึ่ง ไอ้นั่นไม่รู้ว่าเหลืออยู่หรือเปล่า ไอ้เคอร์เรนต์ เดี๋ยวจะไปเก็บมาหมัก ตอนแรกว่าจะเอาสอง แต่โหลมันได้แค่กิโลเดียวเอง มาดูกัน เชอร์รี่กิโลหนึ่ง น้ำตาลกิโลหนึ่ง ใช้น้ำตาลเยอะเนาะ ยายจะใส่ถุงมือแล้วเด้อ ถ้ายายใส่ถุงมือแล้วก็ปิดคลิปไม่ได้ละ <coughs> อันนี้ทำตามที่เขาทำสูตรลูกหม่อนนะคะ โอ้ย กะละมังยาย ไม่ใช่ล้างไม่ออก เออ ช่างเถอะ ไม่รู้จะใส่อันไหนเนาะ โอ้โห <coughs> ลูกหม่อนเขาใส่น้ำลิตรครึ่ง ลูกหม่อนกิโลหนึ่ง ไอ้อะไรนะ ไอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่ก็ใส่น้ำ 4 ลิตร อันนี้ยายเอาปานกลางแล้วกัน ใส่น้ำสอง ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่าโหล มันไม่มีโหลใส่เนาะ มันไม่มีโหลใหญ่ โอ้โห เพื่อนๆ สวยแท้ว่า เป็นตาแซ่บแท้ว่า <coughs> ไวน์ ใส่ไม่ได้ละมั้งโหลยาย น้ำ2 ลิตร อันเมื่อกี้ ใส่แค่นั่นก็จะเต็มแล้ว อันที่ยายดองอะ่ะ เคยดูดูใส่ไม่ได้แบ่งเป็นสอง ใส่ไม่ได้ก็เอาแค่เต็มพอ เนาะ <laughs> ใส่ไม่ได้ก็เอาแค่เต็มโหล จะใส่2 โลนะคะ โหลก็ ล้างน้ำร้อนไว้แล้วนะคะ โอ้ย โทรศัพท์เข้า เสร็จแล้วมารอดูกันนะคะ อันนี้ เหล้าหมัก เชอรี่ ส่วนอันนี้ไวน์ อันนี้ทำให้มันเป็นแอลกอฮอล์เองเรามารอดูกัน แต่อันนี้ทำบ่อยแล้วเนาะ แต่อันนี้เรามารอลุ้นกัน1 เดือนนะมารอลุ้นกัน1 เดือน สีสวยเนาะ ถ้าได้ผลนะเพื่อนๆโอ้ยไปหาโหลมาไว้หมัก นี่นะคะ แกะเมล็ดออกแล้วก็ใส่น้ำตาลแยมก็ทำแยมแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้ใส่น้ำผลไม้เลยนะเนี่ย ก็ใส่น้ำตาลแยม ก็คนให้มันเดือดก็ใส่ขวดไว้ ง่ายๆ เดี๋ยวนี้น้ำตาลแยมที่บ้านเราก็มีขาย แต่ก่อนยายคนไปจากนี่ แม้วันนั้นไปเห็นในห้าง นี่จ้าผลงานวันนี้ ได้แยม ทำกิโลครึ่งนะคะ แยมนี่ ได้แค่นี้ อันนี้ไม่เต็มเอาไว้กิน แล้วก็ หมักไวน์กิโลนึง ได้2 โหล อันนี้เหล้าดอง กิโลนึง เนาะแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ เกือบ3 กิโลแหละ3 ถุงยายเอาไปแช่ ตู้แช่แข็งแล้ว เนาะประมาณ3 ถุง เหลืออีกเต็มเลยบนต้นอะ ไม่รู้จะทำอะไร อันนี้โอ้ยอีกตั้งเดือนหนึ่งน่าเสียดายเนาะถ้าเรารู้ว่ามันได้ผลเราก็จะเก็บมาหมักอีกเนาะ เตโลก็ไม่มีแล้วแหละ เดี๋ยวไปเอาบ้านเพื่อน เนาะไปเพื่อนๆ วันนี้หมดแรง ขอพักก่อน 5 โมงละ เดี๋ยว6 โมงก็ทำกับข้าวอีกละ